สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันในช่องเกาเหลาใส่เส้น channel ค่ะ วันนี้เปิดร้านแล้วจ้า ดูแสงแดด
แสงแดด
มองเห็นแสงแดดอันแบบ เจิดจรัสเจิดจ้าไหมคะ คิดดูว่า <laughs> จะมานั่งกันยังไง ว่าถ้านั่งแล้วกางร่ม กางร่ม คุณเธอคุณลมก็มาค่ะ พอกางร่มเสร็จ เอ่อ ลมเขาก็มา คือคุณจะเอายังไงกับฉันกันแน่ประมาณนี้เนาะ แต่ไม่เป็นไร ถึงจะเป็นยังไงฉันก็ขาย เตรียมพร้อมด้วยนะคะ อ่า เนื้อ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อเปื่อยค่ะ เนื้อสดจ้า เย็นๆชุ่มฉ่ำจ้ะ อืม เนื้อหมูของเรา น่ากินไหมคะ น่ากินมากเลย อร่อยนะคะ นุ่ม ฟินเลยแหละ ชิ้นโตๆ อ่า ผักของเราเรียบร้อยแล้ว หั่นแบบนี้ ผักบุ้งที่หั่นเล็กๆ ผักบุ้งจีนหั่นเล็กๆ คือ คนที่ ฟันไม่ค่อยแข็งแรง หรือว่าสำหรับคนที่สูงอายุขึ้นหน่อย เขาก็สามารถที่จะกินได้รับประทานได้เนาะ ก็จะลูกค้าชมว่าหั่นผักบุ้งสวย คุณสาเป็นคนหั่น ยกความดีความชอบให้คุณสาไป ผักบุ้งหั่นสวย แล้วก็กินง่ายกินอร่อยดี ลูกค้าชมมา ต้อง ต้องทำให้เป็นแบบให้สม่ำเสมอ ให้ทำให้เหมือนเดิม หั่น หั่นเล็กๆ บางคนก็อาจจะว่าหั่นเล็กๆแบบนี้มัน มันน้อย มันยุบ มันยวบไป มัน มันก็โอเคแหละ แต่ แต่ในส่วนเราก็ไม่ได้ว่าจะใส่เยอะขนาดนั้น มันก็เป็นธรรมชาติของเขาที่จะลวก ลวกเสร็จแล้วเขาก็ต้องได้น้อยเป็นปกติธรรมดา แต่ถ้าเป็นผักบุ้งขาว มัน มันกินลำบากเนาะ มันทำ มันทำยาก ถ้าสมมติว่าเราจะลวกๆแค่ใส่กับ อ่า เส้นก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ย มันก็คงจะไม่นิ่มพอ บาง บางร้านเขาก็คงจะลวกไว้สำหรับ อ่า ใส่แล้วก็ค่อยหยิบใส่แหละ แต่นี่ของเราคือลวกพร้อมกันกับเส้นทำกับก๋วยเตี๋ยวไปเลย เขาก็จะนิ่มอ่อนไปในพร้อมกับเส้นเลยค่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้ลูกค้ามาเร็วๆไวๆ ขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆแล้วกันเนาะ แล้วก็จะได้มีเวลาลงคลิปวิดีโอถ่ายไว้ให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะคะ รอดูต่อไปค่ะ
แรงไปไหม โอเค
บรรยากาศค่ะ เงียบไหมคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ลูกค้าก๋วยเตี๋ยวน้อย อยู่รอต่อไปก็คงไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ กลับห้องนอนดีกว่าเนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงห้องแล้วค่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเขามาถ่ายข้างนอกห้องเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาตีหนึ่งแล้วค่ะ เพิ่งกลับมาจากที่เมื่อกี้นี้คงแบบว่าถนนโล่งโจ้งเลยเนาะ ก็ค่ะ ก็ไม่มีลูกค้า หรือไม่ใช่ไม่มีลูกค้า ลูกค้าน้อย เราก็ยิ่งเหนื่อยกว่าเดิมเนาะ <laughs> ด้วย ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นคนที่มีค่ามากมายมหาศาลเหลือเกิน <laughs> เป็นคนมีค่าค่ะ ค่าเยอะมาก ค่านั่น ค่านี่ ค่าโน่น เราก็ต้องแบบว่าหาให้มันได้สำหรับค่าของเรา มีคุณค่าเหลือเกินค่ะ ก็ลงท้ายด้วยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปและกดติดตามในช่องเกาเหลาใส่เส้น channel นะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ